สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ Ebi Shigoto กับซีรีส์ทำงานให้ work นะคะสำหรับวันนี้เป็นตอนที่ 18 จากหนังสือสกิดใจหัวหน้างานนะคะ โดยอาจารย์ไพศาลเตมี ของ HR Center นะคะสำหรับตอนนี้จะเป็นตอนที่ชื่อว่า Warm Up อารมณ์ค่ะ บทนี้ก็จะว่าต่อจากบทที่แล้วนะครับ ในเรื่องกล้าชี้แนะนะคะว่าคุณต้องการจะชี้แนะลูกน้องคุณควรจะทำอย่างไรกันบ้าง อย่างแรกก็คือการ warm up ครับ บ่อยครั้งที่การ feedback ผลงาน กลายเป็นการถกเถียงโต้แย้งกันไปมา และมักลงเอยกันด้วยการสั่งให้แก้ไข ทั้งๆที่ลูกน้องยังอยู่ในอาการไม่ค่อยจะยอมรับกันเลยใช่ไหมครับ จริงอยู่ว่าลูกน้องบางคนก็คล้ายมนุษย์เจ้าปัญหา ไม่ยอมรับการแก้ไข ปรับปรุงอะไรได้ง่ายๆ ต้องมีเรื่องที่ต้องถกเถียงกัน แสดงความไม่พอใจกัน ก็เลยต้องใช้การสั่งการ แต่ว่าไปแล้วลูกน้องส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับ เขาเพียงแต่ต้องการความชัดเจนในเรื่องที่ต้องการให้ปรับปรุง และจะให้ปรับปรุงยังไงก็พูดกันดีๆเท่านั้นเอง แต่ละทำไมหลายครั้งหลายเรื่องที่หัวหน้าต้องการให้ปรับปรุงก็ชัดเจน และการพูดการจาบอกกล่าวก็บอกกล่าวกันดีๆ แต่กลับไม่ค่อยยอมรับไม่ค่อยตอบสนองกันอย่างดีๆ ประเด็นสำคัญที่อยากจะคุยก็คือ ไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องที่พูดไม่ถูกต้อง แต่เป็นเพราะวิธีการไม่ถูกต้องทำให้ไม่ค่อยได้รับการยอมรับครับ จุดพลาดอยู่จุดผิดพลาดหรือข้อผิดพลาดของหัวหน้าก็คือ ไม่ได้มีการเตรียมพร้อม หรือที่ผมใช้คำว่า warm up ก่อนการพูดคุยลงไปในเนื้อหาครับ มีหัวหน้าหลายคนเข้าใจผิดในความคิดเรื่องการ warm up ในหลายรูปแบบ กล่าวคือ บางคนคิดว่าเป็นเรื่องไม่จำเป็น เสียเวลาไม่ต้องอ้อมค้อม มีอะไรก็พูดกันไปตรงๆนะคะ straight to the point ดีกว่า บางคนมีความคิดในทำนองที่ว่านั่นเป็นเรื่องเฟกนะคะ หมายถึงว่าการที่มาปูเรื่องการมาอ้อมค้อมตีอารัมภบทต่างๆ เป็นเรื่องเฟกอย่างนี้ก็มีนะครับ แต่เมื่อคิดกันแบบนี้ก็เลยไม่มีขั้นตอนที่สำคัญที่จะ เป็นการ warm ก่อนลงสู่เนื้อหา ไม่มี intro ผลก็เลยไม่ดีอย่างที่เห็นไงครับ ลองคิดดูสิครับว่าคนเราอยู่ดีๆถูกเรียกมายังไม่ทันตั้งตัวเลยว่าอะไรเป็นอะไร ก็ถูกตีแสกหน้าเข้าให้ ธรรมชาติมนุษย์หน้าไหนก็ต้องยกการ์ดป้องกันตัวเป็นธรรมดา เปรียบเทียบแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นภาพการที่ไม่มีการ warm up ครับ เพราะพอกลไกการป้องกันตัวทำงานแล้ว ทีนี้สิ่งที่หัวหน้ามักไม่ชอบแต่จะได้รับก็คือการแก้ตัวครับ การปัดความผิดให้พ้นตัว และการไม่ยอมปรับปรุงตัว ถามว่าการ warm up อย่างที่ว่ามันต้องทำยังไง อันนี้ขอให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ดีของแต่ละคนเลยครับ ไม่มีกฎตายตัว ว่าจะต้องทำแบบไหนหรือ warm กันขนาดไหน และต้องคุยกันเรื่องอะไรบ้าง บางคนอาจจะต้องคุยให้พร้อมกันหน่อย แต่บางคนแค่เกริ่นพูดไม่กี่คำก็จะพร้อมเข้าเรื่องแล้ว ก็แล้วแต่เคสไป รายละเอียดแบบนี้ต้องถือให้เป็นศิลปะในการเรียนรู้ของหัวหน้าที่มีต่อลูกน้องในแต่ละคนแล้วล่ะครับ การ warm up ก็จะ อาจจะถามถึงความเป็นไปเป็นมาของเรื่องราว หรือความคิดของลูกน้องที่มีต่อเรื่องที่เกิดขึ้น หรือถามความเป็นไปในเรื่องต่างๆของเขาก็ได้ครับ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่สามารถจะปูทางไปสู่ ประเด็นสำคัญที่เราจะพูด แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการเตรียมพร้อมเขาหน่อย อย่ามาถึงก็ใส่ใส่ใส่ด่าด่าด่าอันนี้ยากที่จะได้ผลดีครับ การเตรียมพร้อมหรือการเกริ่นก่อนเข้าเรื่อง จะทำให้ลูกน้องอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะพูดคุยกับคุณในเรื่องนั้นๆ มากกว่าการที่มาถึงก็ถูกด่าเลยทีเดียวทำเอาตั้งตัวไม่ทันกันดี ลองนึกถึงใจเขาใจเรากันบ้างว่า ถ้าถูกคนอื่นรุก โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว ไม่ทันให้ตั้งตัวจะรู้สึกอย่างไร การพูดคุยอะไรแบบให้เขาพร้อมรับฟังจึงเป็นการแสดงออก ให้นึกถึงใจเขาใจเราอีกอย่างหนึ่งด้วย ที่สำคัญจะทำให้การพูดคุยการ feedback เป็นไปด้วยดีขึ้นมาก ดังนั้น ครั้งต่อไปเมื่อมีการพูดคุยกัน ก็อย่าลืมนึกถึงขั้นตอนเล็กๆนี้ทำไปบ่อยๆ รับรองว่าจะทำให้ดีขึ้น เห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้ให้มากขึ้น และได้ผลดีมากขึ้นครับ สำหรับอันนี้ก็คือจะต้องมี intro อย่างว่านะคะ ก่อนที่จะนำไปสู่เรื่องต่างๆ อาจจะต้องปรับใช้กับลูกน้องแต่ละคนที่พร้อมที่จะฟังในเรื่องต่างๆ ไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะพร้อมฟังในเรื่องที่อาจจะเกริ่นถามถึงความสารทุกข์สุขดิบเป็นต้น บางคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องส่วนตัว ก็อาจจะต้องคุยเรื่องงานนั่นแหละ แต่ว่าปูทางในเรื่องอื่นไปก่อนที่จะไป ถึงเรื่องที่อยากจะพูดจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแท็กติกหนึ่งค่ะ สำหรับหัวหน้างานที่ควรรู้ไว้ในตอนนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปอีกครั้งนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันอีก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ